ในการเดินทางคงไม่มีนักเดินทางคนไหนที่รู้ว่า วันใดคือวันที่สุดท้าย เรามีเวลาที่ยังเหลือสักเท่าไร ที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันได้อยู่กับคนที่เรารักและเธอคนที่ทำให้นักเดินทางอย่างฉันพบว่า จุดหมายในชีวิตคืออะไร ด้วยดินแดนที่เธอสร้างไว้ที่มีชื่อว่าความรัก เมื่อชีวิตของคนเรามันสั้นนักสิ่งที่ฉันพอจะทำในช่วงเวลาที่ยัง
พัดเป็นอะไรอ่ะ ทำไมพัดเป็นอย่างนี้อ่ะ
พัดเขาเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดอะ
หายใจ คือการดูแลเธอให้ดีจากนี้ไป
หมอบอกว่า พัดจะอยู่ได้อีกไม่นาน
เพื่อตอบแทนเรื่องราวดีๆก่อนที่
พัดเขาก็รู้ตัวดี เขา
เวลาของเรา
ไม่อยากผูกมัดกับใครอะ
จะหมดลง
ไม่อยากต้องทำให้คนนั้นเขาเสียใจ
ปมด้อยใดๆที่ตัวฉันนั้นเคยมีอยู่แต่แล้วเมื่อพบเธอ
เดี๋ยวเรามานะ
เธอทำให้ฉันกลับมองข้ามไปจากคนเดิมๆที่ไม่มีค่าอะไร สุดท้ายเธอก็เปลี่ยน
แกอยู่ที่นี่จริงๆด้วย นี่ตั้งนานแล้วยังลืมไม่ได้อีกเหรอ
บางเรื่องอ่ะต่อให้มันนานแค่ไหนอ่ะมันก็ลืมไม่ได้เหมือนกัน
แต่ถ้ามันทำให้แกเศร้าอ่ะ แกก็คงที่จะลืมนะ
ถ้ามันเถอะฉันก็ไม่ได้เศร้าอะไรแล้วแหละ รู้สึกดีด้วยซ้ำที่กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก็เหมือนรู้สึกว่าวิทย์ยังอยู่กับฉันเสมอ
อืมอย่าคิดมากนะ
อืม
งั้นฉันไปก่อนละ
ได้จ้ะ
สวัสดีพัด ถึงตอนที่พัดได้อ่านจดหมายฉบับนี้ วิทย์ก็คงไม่อยู่แล้วล่ะ พัดอย่าโกรธวิทย์เลยนะ เพราะวิทย์คิดว่ามันคงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วล่ะ ตลอดเวลาที่เราสองคนอยู่ด้วยกัน วิทย์รู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดเท่าที่วิทย์เคยรู้สึกมา ถึงวันนี้ วิทย์ต้องขอโทษพัด ที่จำเป็นต้องทำให้วันนั้นมาถึง วิทย์อยากให้พัดเข้มแข็ง ยิ้มได้ไวๆ และมีความสุข อยู่โดยที่ไม่มีวิทย์ให้ได้ แต่ถ้าวันไหน พัดรู้สึกว่าไม่มีใคร อยากให้รู้ วิทย์ยังอยู่ใกล้ๆ แล้วก็เฝ้ามองพัดอยู่เสมอ หัวใจของวิทย์ อยู่กับพัด และคงอยู่กับพัดตลอดไป